สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Viviana นะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครระดับ หก ดาวนะ แล้วก็เป็นสาย Art Fighter นะครับ เขาจะเป็น Guard นะ Guard สาย Art Fighter โดยที่สายนี้แน่นอนนะครับ คือบอกอยู่แล้วทำ damage เป็นเวท หรือ Art Damage นั่นเองนะ Talent ที่หนึ่งนะครับ เพิ่ม damage Art ขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับ damage Art เวลาโดนโจมตีนะ ได้รับ damage ทั้งกายภาพและ Art ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเมื่อเจอศัตรูประเภท Elite หรือ Leader อยู่ในระยะโจมตีนะฮะ คูณ สอง เข้าไปก็จะเป็น สิบหก แล้วก็ สิบหก นะ Talent ที่สองนะครับ เมื่อทำการโจมตีศัตรูประเภท Elite หรือ Leader เนี่ย มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง shield ขึ้นมาป้องกันการโจมตี โดยที่จะป้องกันได้เฉพาะการโจมตีประเภท melee หรือว่าระยะประชิดเท่านั้นนะครับ ได้หนึ่งครั้งนะ แต่โอกาส proc ค่อนข้างจะต่ำนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ยังดีที่มันเป็นการที่เราโจมตีเอง โอกาสออก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังต่ำอยู่ดีนะ ต่อมาดูที่ skill นะครับ อ่า skill หนึ่ง ใช้ เอส พี สี่ นะครับ เป็นหลอด skill เด้งเองเป็น skill ที่ใช้เองอัตโนมัตินะครับ ที่เลเวลเจ็ด ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปแรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโจมตี สอง ฮิตนะ เอ่อ ตรงนี้ผมไม่ชัวร์ว่าจำนวนฮิต มันมีผลกับการ อ่า proc ไอตัว Talent ที่สองนี้ไหมนะครับ มันนับเป็นการโจมตี สอง ครั้งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ อ่ะ ต่อมามาดูที่ Charge Effect ก็คือพูดง่ายๆคือ skill นี้สามารถเก็บชาร์จได้นะครับ ก็คือว่าถ้าหลอด skill เต็มหนึ่งครั้งเนี่ย สามารถเก็บหลอด skill หลอดที่สองได้เพื่อมาใช้เป็น Charge Effect นะครับ ถ้าเกิดเก็บหลอด skill สองครั้ง Charge Effect ก็คือเพิ่มระยะโจมตีขึ้น สอง ช่องนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น สาม นะ แล้วก็จากที่ตี สอง ฮิตตีเป็น สาม ฮิตแทนนะ มาดู skill ที่สองนะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ เอส พี ตั้งต้น สิบสอง ใช้ เอส พี สามสิบ ระยะเวลา skill สามสิบ วินะครับ ที่เลเวลเจ็ด เมื่อกดใช้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกศัตรูเพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ ที่ติดบล็อกอยู่ ทุกการโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีออกมา สอง ฮิตด้วย damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะขโมย อ่า สามสิบ ตัว เอ เอส พี ดี หรือความเร็วในการโจมตีเนี่ย สามสิบ หน่วยจากเป้าหมายมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เก็บได้สูงสุดแค่ สามสิบ นั่นแหละ ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมมันถึงเขียนให้มันซ้ำซ้อนอย่างนี้นะ แล้วก็ตัว stat เนี้ยที่ขโมยมาเนี่ยจะคงอยู่จนกว่า จะจบระยะเวลา skill หรือตัว Viviana ถูกถอดออกจากสนามนะครับ ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่งนะ ต่อมานะครับสกิลสาม หลอดสกิลได้ไงเป็นสกิลกดใช้ เอส พี ตั้งต้น สิบสอง ใช้ เอส พี สามสิบ ระยะระยะเวลาสกิล สิบห้า วินะครับ เมื่อกดใช้ที่เลเวลเจ็ดเนี่ย ความเร็วในการโจมตีลดลงนะครับ เพราะว่า delay แต่ละการโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะ ความเร็วในการโจมตีจะลดลง พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันเวทเพิ่มขึ้น ยี่สิบ การโจมตีจะเปลี่ยนเป็นโจมตี สอง ฮิต ก็ talent ที่สอง โอกาสบล็อก ที่ที่จะเปิดใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าก็จาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโฟกัสไปที่ศัตรูประเภท Elite หรือ Leader นะครับ ก็คือถ้ามันมีศัตรู Elite หรือ Leader อยู่ในระยะโจมตี จะโจมตีตัวนั้นก่อนที่จะเป็นตัวกิกี้นะ แล้วก็ถ้าเปิดใช้งานสกิลครั้งที่สองขึ้นไปเนี่ย จะทำให้ระยะโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็โจมตีเพิ่มเป็น สาม ฮิตจากเดิม สอง ฮิต ระยะเวลาสกิลเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า วิ อ่า อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่มันไม่ได้บอกระยะโจมตีของสกิลนี้เนี่ย จะเริ่มที่ สาม ช่องด้านหน้าตัวเองนะครับ พอกดใช้ครั้งแรกก็ สาม ช่องด้านหน้าตัวเองเลย แล้วถ้า ถ้าครั้งที่สองก็จะเพิ่มเป็น ห้า ช่องนะ พอมันบวกไปสอง โดยรวมตัวละครนี้ก็ คิดว่า คิดว่าเก่ง ส่วนตัวคิดว่าเก่ง แต่มันไม่ได้ถึงกับขั้นเป็น meta ต้องหยิบมาใช้นะ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ไม่ได้หยิบมาใช้ในด่านกิจกรรมไหนๆเลยนะ อันนี้ก็คือปั้นมาแล้วก็ทดสอบ อ่า เก็บข้อมูลอะไรเงี้ยมาเพื่อรีวิวโดยเฉพาะเท่านั้นเลยนะฮะ เพราะงั้นตัวละครนี้คิดว่าน่าจะข้ามไปดีกว่า ยังไม่เจอ เอ่อ เหตุผลว่าจะต้องปั้นขึ้นมานะ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนชุดกลับนะครับ เป็นชุดนี้ เอ่อ ผมใช้ชุด default เพราะว่ากลัวคนจะสับสนด้วยว่า เฮ้ย ตัวละครนี้ตัวอะไร แต่พอเห็น เห็นหน้าตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะจำได้นะครับ ก็คือเป็นอัศวินเทียนไขนั่นเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็นสกิลสามครับ
じゃあ行ってくる。
風がそよぐ花園に
อ่ะมาถึงก็ลง
月明かりが差したばかりだというのに、
Viviana ลงไปเลย ตำแหน่งนี้ หันขวา
あなたにはもう秋が見えたのですか？
ก็เมื่อศัตรูหุ่นยนต์เข้าระยะและสกิลพร้อมก็เปิดใช้งานได้เลยนะ
テクニックを使えばこれくらい楽勝でしょ。
両の足を縛ったところで飛べはしません。
敵の視界には何も映らない。
ตรงนี้ก็ปล่อยไหลไปก่อน
心配無用よ。
แล้วก็เมื่อหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เดินมาอยู่หน้า วัวล่าและ skill พร้อมก็เปิดใช้งานได้เลย
私はショックなき夜にとどまりません。
เปิดของ Viviana นะ จะเห็นว่าระยะโจมตีก็ถึงนะครับ
敵の視界には何も映らない。心配無用よ。
หุ่นอีกตัวหนึ่งพอไปอยู่แถวหน้าทัวล่าก็เปิดใช้ skill ทัวล่าเอานะครับ
一歩も引かないよ。
อันนี้กันเหนียวนะเผื่อแบบโดนทุบแตกไปแล้วตีไม่ทันนะ
ドクターのおっしゃる通りですね。
ก็เป็นอันจบนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้
心を震わせる言葉は
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
嵐の中から生まれるものです。
คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ